ครับวันนี้ก็
ไม่ไอ้นี่ใครอ่ะไอ้หัวฉลามอ่ะ
อยู่กับช่องแจ็คกี้ TH นะครับผม
เออให้มันเล่นด้วยมัน
เฮ้ยมึงดูรถกูดิดูรถกูดิ
อ๋อไอโลไอโลไอโลไป
ก็วันนี้เราจะทำกิจกรรม
มา
พร้อมยัง
สเก็ตรอยัล
สาม เอ้ยอย่าเพิ่งยิงนะอย่าเพิ่งยิงนะออกไปก่อนละ3
3 2 1
2 1 เริ่มไปแล้วฮะ
เฮ้ย อะไรอะทำไมเริ่มเลยฮะ เฮ้ย ไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอม แล้วบอกออกไปก่อนให้ขี้โกง
ไม่ อย่าโกงดิ
ไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยวเริ่มแล้วเริ่มแล้ว
ชนอ่ะ
ไปแล้วนะ
คนมันชนไม่ได้ชนชนชนฟุตบาท
เฮ้ยเฮีย เฮ้ยไอ้เฮีย
ตาย
ล่วง
เฮ้ย เฮ้ยกูต้องเป็นตกเป็นเป้าวะไอ้เฮียเก่งเด่นเกินไป
อุ้ยอีชนวาย
ไอ้เฮียล่วงว่ะ สามคนเลย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเรื่องว่ะ
ฮะ เรียบร้อย
เรียบร้อย
มันอ่ะโคตรมันเลย
อย่าโกง
โคตรโกงอ่ะ
เลยนะใครดูแล้ว
ล่วงเลยนะล่วงเลยนะ
ไอ้เหี้ยเปิดมายิงกูแต่แรกไม่ใช่เรื่องเหรอวะ
ไอ้เจ๊โดนกูยิง
ล่วงล่วง
ใครล่วงแล้วล่วงเลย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 อย่าซื้อกระสุนก่อนซื้อกระสุนซื้อกระสุน
ซื้อกระสุนยังไงให้มันเยอะๆ
ซื้อแล้วใส่ซื้อแล้วกดใส่ซื้อได้พี่เจผม21 นัดเนี่ยซื้อได้ซื้อได้
ใส่ไปเรื่อยๆซื้อกดใส่
เดี๋ยวมึงเจอกู
อย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งกดใส่ไปเรื่อยก่อน
มันซื้อทีอันนะ
ซื้อได้ทีอันละแบบ
กูแอบในพุ่มด้วยไอ้สัตว์แล้วค่อยออกไปทีเดียว
เยี่ยมเลี้ยงร้อย
ชน
ชนกูไอ้สัตว์เอ้ย
ทำไมเราเหลือทำไมไม่ทำไมมันเหลือแค่นี้มันกระจุกกระจุกกันหน่อยดิ
กระจุกก็โดนยิงเหี้ยมากเลย
เออเหี้ยจุกก็โดนยิงดิสัตว์
ไม่มันมองยากไอ้เหี้ยอย่าอีโมนะตัดไอ้ตัดอย่าอีโมนะ
เออไปดิไปดิ
มามาพร้อมยังพร้อมยัง
เอาละไปใคร
3 2 1เริ่ม
โอ้เป็นคนใช้โคนอนนะ
ยอกยอกยอก
ล่วงหนึ่งล่วงหนึ่ง
ยังควักปืนไม่กูควักปืนไม่ได้ครับไม่เกี่ยวอันนี้ควักปืนไม่ได้เลย
ไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยวเริ่มแล้วเริ่มแล้ว
ชนก็ถือว่าล่วง
ไปแล้วไป
เฮ้ย เฮ้ย
เอาใหม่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 ขึ้น
กูได้กินอะไรแล้วเดี๋ยวตัดลงด้วยตัดลงด้วยไฮไลท์เลยไฮไลท์จริงเนี่ย เฮ้ยอย่าเล็งล้อดิเฮ้ย
จริงจริงจริง
เร่งรอนะครับพร้อมยังพร้อมยัง
พร้อมพร้อมพร้อม
3 2 1เริ่ม
ไป ไปแล้วจ้า ล่วงหนึ่งมาดิเฮียกูยิงโคตรตึง
เฮ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งยังไม่ได้เก็บอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
กูไล่คนอื่นก่อนเลยละกัน
ยังไม่ได้ควักเลยใจเย็นใจเย็นอย่าพึ่ง
เฮ้ยมาดิกูยิงพี่โลล่วงเฉยเลยเฮียโคตรตึง แม่งล่วงมาดิมาดิ
คนเจ็บคนเจ็บ
ไม่ทันแล้ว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  คนพลาด
อุ้ย ไอ้คิดโตดวิ่งหนี
ว้าว เฮ้ยตัว
ใครอ่ะ
ไอ้ล่วง
ทำไมตัวกู
เหลือกูเอ็ม
ไม่ผมด้วยผมด้วย
เจ๊แม่
เฮ้ยเฮ้ย
ติ๊กตักก่อนเลย
เฮ้ยกูไปแล้วกูไปแล้วชนกูชนกูเออใช่ใช่ใช่
ไม่เกี่ยวอย่ายิงดิคนอื่นไม่เกี่ยวอ่ะ
ตอนนี้ครับการแข่งขันเป็นไปอย่างดุเดือดครับผม
นี่จบนะ
นี่ครับ
จบไร
ไอ้ยังเอาแล้วกูยิงใคร
ใครอ่ะนั้นใครอ่ะ
ไอ้แม็กบ่
กูเองอ่ะ
มาดิ
คุณเจชนะนะครับผม
เดี๋ยวพี่เจกูมีคลิปแบบกูเก็บแบบ
เฮ้ยกูอยากแข่งความเร็วบ้างมาแข่งความเร็ววันนี้สักทีดิ ไอสัตว์
มาฟังกูมาตรงนี้มาตรงเขียวๆนี่มาตรงเขียวๆ
ได้มาดิ ใครนับอ่ะเอาแบบเป็นกลางที่สุด
เอาหน้าจุ
ใครนับใครนับใครนับ
เฮ้ยกูบัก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 
อันนึงขอหาท่าก่อน
กูบัก เฮีย พาจะตายเลยหาท่าอยู่เฟี้ยวเลย จัดอีเวนต์อีดีอีโวน มาหาผม
จะไปตอนไหนบอก
มา
นับเลยนับ
กูหาท่าอยู่กูหาท่าก่อน
ใครไม่ได้ท่าก่อน
ไม่ได้ท่า
ได้ละได้ละ
เฮียบีติ้ง
นี่ไงมาดิ
เดี๋ยว
แต่ละคน
ไม่อย่าเพิ่งหาท่าก่อน
ใครนับใครนับ
กูอยากได้ท่าโดดนอนว่ะมีป่าวะ
มาเดี๋ยวกูนับนะ
อ่ะดิอ่ะ
ไปดิ
นับในเกมนะ
เออ
3 2 1ไป
โอ้โห
ไอ้เหี้ย
ไปแล้วจ้า
โอ้ยแรงอย่างนั้นอ่ะ
เฮ้ยมันแรงจังอ่ะ
อุ้ยอยู่ทำไม
เจ้าไอ้พวกเจ้า เป็นไง
ไปถึงสุดขอบดูเลยไปสุดขอบดูเลยแล้วเดี๋ยว
รู้ไหม
รู้เลยแล้วกลับมา
รู้ไหมทำไมกูแรงเพราะกูหมอบไว้พวกมึงไม่หมอบกันมันต้าล้ม
เหี้ยอะไรอ่ะเกี่ยวเลยเหรอวะ
เกียวเกียวเกียว
คนแรงอ่ะ
จุดรถ
เหี้ยเกี่ยวเลยคนแรงอ่ะ
ชนะเว้ย
ยิงกัน
กูขอให้ไปชนเสาข้างหน้า นี่ไปใช้มุมมองคนที่หนึ่งเล่นดีเฮียโคตรมันอ่ะ
ไม่เอาเลย
เสื้อแม่งบังไอ้เหี้ย
พร้อมแล้ว
มา
เอาดิ
3 2 1ไป
ตัดหน้าตัดหน้าตัดหน้า
เอาสวยอ่ะ เฮ้ยไอ้โลไม่ได้ไอ้โล
เฮ้ย
จูนี่อะไร
แล้วก็จู
กูมาแล้วกูมาแล้วกูตามมาแล้วกูมาแล้ว
ใครล้างท้าย
นะอยู่ที่หนึ่งที่หนึ่งตอนนี้เป็นโลฮานกาเซียนะที่สอง
กูไม่ยอมที่โหลกูไม่ยอมที่โหลจบนะไอ้สัตว์
ที่สี่มาแล้วไงที่สี่มาเฮ้ย
กูไม่ยอมที่โหลกูไม่ยอมที่โหลกูยอมที่โหลหรอกไอ้โง่ว้าวบ๊ายบาย
วะ
กูพี่กูไม่รู้ไม่รู้
โอ้ยพ่อมึงอะมึงแรงเกิน
พี่โลไปก็ไอ้แม็กอะ
คืออะไรอ่ะ
ไม่รู้คิงเอาทาวอ่ะไม่รู้จักอ่ะ ไอ้ยาเอ้ย
เฮียเราไม่โหลรู้แค่นั้นแหละ
ไม่โหลเหมือนกันครับใครไม่รู้เมื่อกี้มันเหลี่ยมกูอะโดนกูเคาะไปทีนึงอะ
ใครโลอ่ะใครโลอ่ะ
ไม่ใช่กูไม่ใช่กู
ที่เราหายเลยอ่ะ
โอ้ยมีใครอ้อมมันด้วยใครอ้อมมันเนียนอยู่นะเนียน
Summer.